คลิปนี้จะมาเตือนนะจ๊ะ ใครที่ทำ IF อยู่หยุดได้หยุดเลิกได้เลิก ส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำ IF แล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะทำ IF จังเลย ไม่ต้องทำถ้าเธอไม่ได้อยากจะมีปัญหาแบบที่ฉันเจอมาแบบนี้ ปัญหาใหญ่หลวงหลังจากที่ฉันทำ IF มาก็คือเสียเงิน F เสื้อผ้าเยอะมากเธอ เธอดู นี่คือฉัน นี่ฉันเริ่มลดตั้งแต่ปี 2020 ฉันใช้เวลา 9 เดือน นี่ผ่านมา 4 ปีกว่าแล้ว ไม่มีการเด้งกลับ ไม่มีว่าน้ำหนักขึ้น 5 โล 10 โล 20 โล ไม่มีเธอ จากที่เป็นคนที่ว่า โอ้โห ให้ squat สัก 5 ที 10 ทีนี่เหนื่อยฮอกแฮกฮอกแฮกจะให้ไปเดินเครื่องจะให้ไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีเรี่ยวมีแรง พอมาทำ IF แค่นั้นแหละเธอเฮ้ย มีเรี่ยวมีแรงจ้า เสียเงินไปเข้ายิม เอาถ้าไม่เข้ายิมเนี่ยก็เสียเงินถอยอุปกรณ์ ออกกำลังกายเพียบเลยจากคนที่ออกกำลังกายไม่ได้ หรือไม่คิดว่าชาตินี้จะออกกำลังกายได้ ก็มาออกกำลังกายได้ เพราะว่าพอทำ IF ถูกต้องปรับอาหารการกินอย่างถูกต้องเนี่ย มันมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเลยเธอ อ่อนพงอ่อนเพลียไม่มีจ้ะ เดินเหินได้สบายวิ่งขึ้นลงบันไดได้สบายเลยเธอเอาเนี่ยเป็นอีกปัญหาหนึ่งใครอยากเจอปัญหาแบบฉัน เธอก็ทำ IF ต่อนะจ๊ะแต่ต้องปรับอาหารการกินด้วยนะ กินอิ่ม นอนหลับ ผมไม่ร่วงผิวไม่เหี่ยว หลับสบายประจำเดือนมาปกติ นี่เธอใครอยากมีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ เธอก็ทำ IF ต่อไอ้เรื่องผอมไหมไม่ต้องห่วงจ้ะ มันเปลี่ยนหุ่นได้อยู่แล้ว แต่มีข้อแม้ข้อหนึ่ง เธอทำ IF แล้วเธอต้องจับคู่วิธีการควบคุมอาหาร ไอ้ว่าอุ๊ยใช้วิธีการลดมันหวานทอด อันนั้นมันไม่ใช่วิธีคุมอาหารนะจ๊ะ ลดมันหวานทอดมันคือสิ่งที่คนลดหุ่นทุกคนบนโลกใบนี้ต้องทำอยู่แล้ว ไม่ว่าเธอจะทำ IF หรือไม่ทำ IF ก็แล้วแต่ เอ๊ะ แล้ววิธีควบคุมอาหารคืออะไรล่ะทำ IF แล้วเธอจับคู่ได้เลย เธอจะไปกิน clean กินคีโต กิน low carb กิน carnivore diet หรือกินอะไรก็ได้ แต่เธอต้องเลือกหนึ่งสาย ช่องนี้จะเป็น low carb ใครอยากให้เล่าเรื่อง low carb เพิ่ม ก็พิมพ์ว่าอยากรู้นะจ๊ะ ถ้ามีคนอยากรู้เยอะๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ใครที่อยากเปลี่ยนหุ่นแบบสุขภาพดีด้วย IF เน้นว่าสุขภาพดีด้วย IF นะจ๊ะ กดติดตามออสการ์ได้เลยในช่อง Life Go Lean แชร์คลิปนี้ไปให้ถึงกับคนที่คุณรักด้วยค่ะ หรือไม่ก็กดบันทึกเป็นรายการโปรดไว้ฟังซ้ำๆ คุณจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการลดหุ่นแล้วรู้ว่ามันเป็นไปได้ ออสการ์ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ตอนนั้นที่ลดมาออสการ์มีอุบัติเหตุนะคะ แต่ปัจจุบันออสการ์ก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็3 ครั้งนะคะ ออกให้มันพอได้สดชื่นนะคะ ได้กระตุ้นโดพามีน ออสการ์กระตุ้นโดพามีนด้วยการออกกำลังกายนะ ออสการ์ไม่กระตุ้นโดพามีนด้วยการกินขนมแล้วนะคะ แล้วมันประหยัดค่าอาหารมากๆ ต่อให้ฉันเปลี่ยนมากิน low carb ต้องเปลี่ยนมากินน้ำมันมะกอก ต้องมากินปลาแซลมอนอกไก่ไข่กิน ผักเยอะๆ กินถั่วอัลมอนด์ถั่วพีแคนอะไรก็แล้วแต่ แต่โดยรวมแล้วทั้งเดือนเนี่ยมันประหยัดค่าอาหารรายเดือนมากๆ เพราะว่าไม่ได้เสียเงินไปกินของจุกจิกยุกยิกเลยขนมน้ำหวานน้ำอัดลมเนี่ยไม่ได้เสียเลย เบ็ดเสร็จแล้วนะ โอ้โห ประหยัดกว่าหลายหมื่นเอาฉันพูดจริงๆ เดือนเดือนนึงเนี่ยฉันคำนวณมานะ ถ้ารวมวันหลุด 4 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย ค่าอาหารฉันประมาณ 9,000 ถ้าไม่หลุดเนี่ย ค่าอาหารฉันก็ประมาณ 5,000 เองต่อเดือนหนึ่ง อันนี้พูดจริงๆ ไม่ได้โกหก แต่ถ้า ช่วงที่ ฉันไม่ได้ทำ IF สมัยที่ฉันตัวใหญ่ๆเนี่ย ค่าอาหารฉันเดือนหนึ่ง4-50 หมื่นนะ จริงๆ แหม ฉันเข้าเซเว่นทีเนี่ย หยิบขนมกรุบกรอบ หยิบน้ำอัดลม หยิบนู่นนี่นั่น น้ำผลไม้ แล้วก็กินจุ๊บกินจิ๊บกินยับของใต้ตึกใต้อาคาร สามห่อร้อย กาแฟ ชานมไข่มุกแก้ว100 กว่าบาท โอ้ยเป็ดเสร็จเนี่ย ยังไม่นับรวมบุฟเฟ่หมูกระทะอาชาบูอะไรอีกนะ ที่แบบไปกินบ่อยๆทีๆนับไปนับมาน่ะ 40-50 หมื่นนะต่อเดือนน่ะ ที่ฉันเคยกินมาน่ะ ตอนนี้สรุปก็คือประหยัดเงินไปได้เยอะเธอ รวยเลยทีนี้ ฉันบอกเลยรวยเลยทำ IF แล้วรวย เพราะอะไร เรามีเงินเก็บเยอะขึ้นไงถ้าเธออยากมีปัญหาแบบนี้เธอก็มาทำ IF แล้วอย่าไปได้คิดว่าอุ้ยการกิน low carb เนี่ยมันเปลืองเงินเนาะต้องเปลี่ยนจากน้ำมันปลามาเป็นน้ำมันมะกอก โดยรวมแล้วมันถูกกว่าและที่สำคัญประหยัดค่าหาหมอตอนแก่จากสุขภาพดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากมีปัญหาอะไรแบบนี้นะ เธอก็มาทำ IF ใครไม่อยากมีปัญหาแบบนี้ก็กินแหลกลานต่อไปนะเธอนะไหนใครทำ IF แบบไหนอยู่บ้างจ้าทำมานานแค่ไหนแล้ว เม้นบอกหน่อยจ้า